ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆที่เกษตรกรชาวหนองบัวลำภูเก็บเกี่ยวและสีเป็นข้าวสารแล้ว ได้เมล็ดเต็ม เรียวเล็ก เมื่อนำมานึ่งและเก็บไว้ในภาชนะปิด ได้แก่กระติบข้าว หรือที่ชาวอีสานเรียกว่ากล่องข้าว ยังคงความหอมอ่อนนุ่มไม่ติดมือ เก็บได้นาน และเมื่อนำขึ้นโต๊ะอาหารรับประทานกับอาหารอีสาน ยิ่งเพิ่มรสชาติได้เป็นอย่างดี ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆมีความอ่อนนุ่มเมล็ดใสกับอาหารพื้นที่หาวัตถุดิบจากในพื้นที่ เมื่อนำมาจัดเป็นพาข้าวด้วยเมนูชูสุขภาพขึ้นโต๊ะเป็นอะไรที่ลงตัวชวนให้รับประทาน เมื่อได้ลิ้มลองยิ่งทำให้อาหารทุกมื้อมีรสชาติที่อร่อย เขาว่ากันว่าถ้าข้าวอร่อยกินกับอะไรก็อร่อย พาข้าวหรือสำรับกับข้าวเป็นวัฒนธรรมการกินอย่างหนึ่งที่ทุกคนในครอบครัวร่วมกันรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากัน ซึ่งก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวและผู้ร่วมพาข้าวหรือร่วมกินข้าว การจัดงานพาแลงเป็นประเพณีที่นิยมจัดกันในหมู่คนไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจังหวัดหนองบัวลำภูได้ใช้ข้าวเหนียวที่หอมอร่อยเป็นวัตถุดิบหลักจัดร่วมกับสำรับอาหารพื้นถิ่นของหกอำเภอ
กับข้าวทั้งหมดนี้นะคะ จุดเด่นของเรานั่นก็คือจะเป็นข้าวนะคะ เป็นข้าวของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เป็นกขหก ซึ่งจะไม่มีการขัดสีนะคะ ตัวข้าวจะเป็นตัวข้าวจะมีสีขาว เหนียว นุ่ม สำคัญคือมีมีกลิ่นหอมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ
นอกจากชาวนาหนองบัวลำภูจะมีกรรมวิธีปลูกข้าวที่เน้นปลูกแบบเกษตรปลอดสารพิษและเกษตรปลอดภัยให้ได้ข้าวที่มีประโยชน์ปราศจากสารเคมีเจือปนแล้ว จังหวัดหนองบัวลำภูยังส่งเสริมให้เกษตรกรแปรรูปข้าวเหนียวเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิต ซึ่งแต่เดิมเกษตรกรหนองบัวลำภูมีภูมิปัญญาในการถนอมอาหารเพื่อให้เก็บไว้ได้นาน โดยการนำข้าวมาผลิตเป็นข้าวฮางข้าวที่มีจมูกข้าวและรำข้าวที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินมากมาย
ลิ้มรสแล้วกลิ่นหอมมาก่อนเลยนะคะเมื่อบริโภคเข้าไปก็จะ นุ่มนะคะถูกใจนอกเหนือจากที่เป็นตัวข้าวเหนียวแล้วนะคะเราก็จะมีการพัฒนานะคะเพิ่มมูลค่าอย่างเช่นนำไปทำข้าวฮางนะคะซึ่งก็จะมีคุณภาพหรือคุณประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะผู้ที่เป็นแฟนคลับหรือเป็น มิตรอย่างแท้ของข้าวฮางก็คงจะรู้จักดีนะคะ ขอเชิญชวนค่ะ ท่านที่สนใจนะคะ แล้วก็ชอบบริโภคข้าวเหนียวค่ะ ท่านต้องนึกถึงราชินีข้าวเหนียวของหนองบัวลำภูเป็นอันดับหนึ่งนะคะ รับรองว่าท่านจะติดใจแล้วก็จะลืมข้าวเหนียวที่อื่นไปเลยค่ะ
ความสุขที่เกิดจากใจทั้งผู้ผลิตคือชาวนา ผู้ส่งเสริมคือหน่วยงานภาครัฐและผู้บริโภค เกิดจากการได้รับประทานข้าวในพาข้าวของเกษตรกรหนองบัวลำภูที่ได้จากท้องนา ผ่านกระบวนการผลิตด้วยเกษตรอินทรีย์ วิถีหนองบัวลำภูทำให้ข้าวได้มีคุณภาพ มีมาตรฐานและมีความปลอดภัย ได้สะท้อนผ่านรอยยิ้ม บ่งบอกถึงความสุขทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค